นี่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง เป็นสวนหย่อม อากาศเช้าๆเย็นมาก หนาว นี่สวยจังเลย คือรู้สึกได้เลยว่าของเก่าจริงๆ มองเหมือนเครื่องปั้นดินเผาแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นหินแกะสลัก ความเก่า คือเก่าจริงๆ ไม่ใช่ของปลอมละ ดูจากเสา ถ้ามาอันนี้คือดอก นี่คือดอกโบตั๋น ร่วงหมดละ คือคงความเป็นป่าได้ดีจริงๆเลย เงียบสงบ ดูลึกลับ นี่คือคงความเป็นป่าได้เลยนะคะ เดินมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆ มันจะมีมุมลึกลับ แต่ไม่กล้าไป น่ากลัวมืด ทั้งๆที่ตรงเนี้ย ติดกับชาโตนะคะ ที่พัก เนี่ย ดูความเก่าของตึก สร้างด้วยหินค่ะ นั่นคือป้อมปราการ ไว้ดูศัตรู ความเก่าแก่ เป็นเอกลักษณ์ ของตึกฝรั่งเศสนะคะ ดูลึกลับไปหมดเลย อีการองทัก ดูไกลๆเหมือนไม่ใหญ่ แต่เดินเข้ามาใกล้ๆนี้ดูสิคะ เมื่อกี้ถ่ายไกล บ้านสมัยหลุยส์ 18 หลุยส์ 16 Ça y est, bonjour. Ou bien dormir.